สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแปลงนาข้าวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้ว ฝนตกใสเมื่อคืน สองสาม ชั่วโมง พอที่จะมีน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวแล้ว เกือบไม่ได้พันธุ์ แล้งนานมากปีนี้ ผลผลิตได้ไม่เต็มร้อย เหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวเริ่มออกรวงประปรายแล้ว ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบสอง น้ำเต็มคันนา อีกประมาณหนึ่งคืบก็เต็มคันนาแล้ว ข้าวที่กำลังตั้งท้อง มีน้ำที่จะแช่ต้นข้าวพอดี ขอบคุณครับที่รับชม